อาชีพใหม่ โด่งอรรถชัย หลังถูกปล่อยตัว ต้อนรับกลับมาถูกระเห็จออกนอก อาชีพใหม่ โด่งอรรถชัย ไร้ที่ยืนขอโอกาสกลับมารับใช้แผ่นดินอีกครั้ง เป็นอีกหนึ่งพระเอกยุค 80-90 ของไทยเรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งนักแสดงรุ่นใหญ่ ที่ใครหลายคนคุ้นหน้าตากันอย่างดีสำหรับโด่งอรรถชัย อนันตเมฆ ปัจจุบันอายุ 56 ปีเกิดเมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2508 ที่จังหวัดนราธิวาส เป็นนักแสดงผู้กำกับชาวไทย โดยโด่งนั้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนายแบบโดมอนแมนจากนั้นก็มีผลงานด้านการแสดงซึ่งภาพยนตร์ เรื่องแรกคือเธอร้องไห้เมื่อคืนนี้ 2530 โดยเริ่มแรกบทจะเป็นบทพระเอกกับพระรองแต่ระยะหลังเริ่มเปลี่ยน บทเป็นตัวร้อยซะส่วนมาก หลังจากนั้นโด่งก็ได้เริ่มผันตัวเป็นครูสอนการแสดงและมีงานพิธีกร เขามีผลงานภาพยนตร์ ที่ผ่านมาอาทิขัง8 2002 คนไทยทิ้งแผ่นดิน 2010 เป็นต้น ซึ่งหลังจากมีผลงานการแสดงมากมาย จวบจนกระทั่งปี 2554 โด่งอรรถชัยได้รับตำแหน่งเป็นข้าราชกรเมือง ประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีใน สมัยของอดีตนายกหญิงจากนั้นเขาจึงได้ถอยห่างจากวงการบันเทิงมาถึงปัจจุบัน ข่าวคราวของเขาก็ได้หายไปจาก วงการโดยเขานั้นใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศตามที่เป็นข่าวดังในช่วงนั้น ซึ่งหากใครติดตามชีวิตของเขาผ่านทาง Facebook ส่วนตัวก็จะพบว่าเขาเองมีวิทย์และกิจกรรมส่วนใหญ่ทำที่ต่างประเทศ และมีความเคลื่อนไหวพูดคุยกับแฟนคลับ แสดงความคิดเห็นอยู่เสมอเลยทีเดียว หากใครคิดถึงหนุ่มโด่งอรรถชัยก็สามารถไปติดตามกันได้ที่ Facebook ส่วนตัวของเขากันได้ นายอรรถชัยที่ทั้งสองคนเป็นนักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย เข้าเป็นสมาชิกพรรคอีกครั้ง โดยก่อนหน้านี้ทั้งสองคนเป็นสมาชิกพรรคไทยรักไทย และพรรคพลังประชาชนจึงมีความเชื่อมั่นว่าบุคลากรทั้งสองคนจะเข้ามาสร้างเสริมอุดมการณ์ประชาธิปไตยร่วมกันกับพรรคเพื่อไทย เพื่อโอกาสในการสร้างความแข็งแกร่งให้พรรคเป็นสถาบันทางการเมือง เพื่อประชาธิปไตยต่อไปหลังจากที่เขาได้เดินทางกลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง หลังจากที่ต้องเดินทางออกจากไทยไปนานหลายปีและตอนนี้เองหนุ่มโด่งก็ไม่ได้มีผลงานในวงการบันเทิงให้เราได้ติดตาม จนทำเอาแฟนๆคิดถึงกันมากๆเลยค่ะ